สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ ทุกคนอยู่ทางบ้านสำบายดีกันบ่ค่ะ ส่วนนางอยู่ก็สำบายดีค่ะ มาค่ะ มาพี่น้อง มากินอันส้มบักม่วงกับนางยุมื้อนี้ กินส้มบักม่วงแก้ง่วงจ้า เนี่ยนางยุอันได้บักม่วงมาสามหน่วยจ้า สับไปสองหน่วย มาเด้อ มากินนำกัน แก้ง่วง บ่ได้ไปไสคือเก่าเลยจ้า นั่งเย็บผ้าหมดมื้อคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> ชีวิตนางยุ <laughs> พาพี่น้องเฮ็ดแต่งานเย็บผ้า เบิ่งแต่นางยุเย็บผ้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่นล่ะ มาเด้อ มาเด้อ แก้ง่วง เดี๋ยวกินแล้วก็สิเฮ็ดงานต่อค่ะ มื้อนี้นางยุได้อันน้ำพริกเฮ็ดน้ำพริกปลาหวานค่ะ ใส่กุ้งแห้งไปนำ เผ็ด ใส่ปลาแดกไปพร้อม <laughs> รสเด็ดที่น้ำจิ้มนะคะ แซ่บคักแซ่บแน่ มาเด้อ มากินกับนางยุ <laughs> น้ำลายแตก <laughs> ส้มอยู่ก็ส้มบ่แห้งดอกจ้า อืม พอตาหวานๆนี่ล่ะ ตายืดๆนี่ล่ะ เป็นบักม่วงเม็กซิโกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อันหน้านี้เนาะค่ะเนาะ เดือนมีนาเมษาบ้านเฮาเมืองไทยเฮา บักม่วงน้อยๆกำลังออกแหมจ้า โอ้ย แซ่บพอดีล่ะนางอยู่เมื่อเดือนเมษา <laughs> มาเด้อค่ะ มาเด้อ อืม อืม แซ่บ คิดอยากพักยก แก้ง่วง กินแล้วก็สิเย็บผ้าเร่งงานให้เพิ่นมันแล้วค่ะ อืม มันสิเอางานไปส่งเพิ่น อืม อืม มึงเนี่ย แซ่บ อืม ก็มื้อนี้อั่นนางยุสิมาอั่นตอบคำถามพี่น้องหลายๆคนเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นถามนางยุเข้ามาที่อั่น นางยุลงคลิปล่าสุดนั่นแหละจ้า ที่อั่นคุยที่เว้าเรื่องอั่นน้องของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กะน้องเพิ่นก็ฝากขอบคุณเด้อค่ะเด้อ อ่าที่พี่น้องทุกๆคนที่ให้กำลังใจน้องเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะนางเพิ่นน้องเพิ่นก็ฝากขอบคุณมาหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องเพิ่นถามนางยุเข้ามาเห็นนางยุอั่นใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน เพิ่นอยากรู้ว่า อ่านางยุ อ่าใช้ชีวิตแบบใดเฮ็ดแบบใด เจอลูกเลี้ยงแบบใด เจอสามีแบบใด จัดการชีวิตจั่งใดเนาะค่ะเนาะก็เดี๋ยวมื้อนี้นางยุสิมาเว้าให้ฟัง ก็เว้าเป็นคร่าวๆตัดสั้นๆไปโลดเนาะจ้ะเนาะ ก็เริ่มแรกที่นางยุมาอยู่อั่น อเมริกานี่ล่ะ นางยุมา ภาษานางยุบ่ได้จ้า อ่านบ่ได้เขียนบ่ออกภาษาบ่ได้ ก็อาจสิได้อยู่ได้แต่ yes แต่ no เนาะค่ะเนาะจักเขาเว้าอิหยังล่ะก็ yes no ล่ะ <laughs> นั่นล่ะจ้า อันมาแล้วนางอยู่กันตาแลนเพิ่นมีลูกอยู่สี่คนจ้า ลูกสาวหล่าเพิ่นน่ะ เกิดรุ่นนางอยู่อยู่ปีหนึ่งตอนนั้นลูกสาวหล่าเพิ่นบ่ทันได้มีครอบครัวบ่ทันได้ย้ายบ้านย้ายหยังออกไปเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็อยู่นำพ่อบัดนี้พอดีอั่นตาแลนเอานางอยู่มาอเมริกาใหม่ๆก็อยู่นำกันล่ะจ้าสามคนก็ก็ลูกเลี้ยง อ่าตาแลนแล้วก็นางอยู่นั่นล่ะค่ะ ถามว่านางอยู่มีอุปสรรค มีปัญหาหยังกับลูกเลี้ยงบ่เนาะค่ะเนาะบ่จ้านางอยู่บ่มีปัญหาบ่มีอุปสรรคหยังเลยนางอยู่ก็ถือว่านางอยู่โชคดีเนาะค่ะเนาะที่ที่ถูกครอบครัวที่เพิ่นฮักและถูกลูกเลี้ยงที่เพิ่นบ่บ่รังเกียจบ่กลั่นแกล้งเฮาอ่านางอยู่มานี่ก็ได้ลูกเพิ่นนั่นล่ะจ้าได้ลูกสาวเพิ่นนั่นล่ะลูกสาวหล่าเพิ่น พาอั่นสอนภาษานางอยู่ พานางยุกิน พานางยุเที่ยว หัดขับรถให้นางยุ พานางยุไปหั้นมานี่ล่ะจ้า ก็ถือว่าโชคดีอยู่เนาะค่ะเนาะ อืม แล้วกับลูกสาวเพิ่นอีกคนกลางก็อยู่บ่ไกลกันจ้า แต่ว่าผู้นี้เพิ่นมีครอบครัวแล้ว ห่างออกจากบ้านพ่อเพิ่นไปก็ประมาณกิโลหนึ่งค่ะ เพิ่นก็มาประจำ เข้ามาซุมื้อเลย เช้าสวยแลง เพราะว่าช่วงนางยุไปใหม่ๆน่ะ นางยุบ่มีหมู่ บ่ทันเฮ็ดงานบ่ทันได้ได้ เพิ่นก็เข้ามาหานางยุ พานางยุไปหั้นมานี่นั่นล่ะจ้า อืม นั่นล่ะ <laughs> อันนี้ก็ถือว่านางยุก็โชคดีเนาะค่ะเนาะ ที่เจอลูกเลี้ยง เจอครอบครัวเพิ่นบ่อ่ารังเกียจเฮา บ่แกล้งเฮา ฮักเฮา ว่าแม่เพิ่นเพิ่นก็อยู่กันคนละรัฐเนาะค่ะเนาะ ก็ก็พากันไปเยี่ยมมาหาสู่กันจั่งซี้เพิ่นก็ดีนำจ้า ดีนำทุกอย่างคือกัน ญาติพี่น้องของของตาแลนจั่งซี้เพิ่นก็ดีนำทุกคนค่ะ นางยุบ่มีปัญหาตรงจุดนั้น แล้วบัดนี้นางยุสิมาเว้าให้ฟังว่าอั่นนางยุจัดการกับอั่นชีวิตครอบครัวของนางยุจั่งใด เฮ็ดจั่งใด วางแผนจั่งใด อ่า สามีจั่งไว้ใจเรา เชื่อใจเรา เฮ็ดให้เราได้ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่แม่นขึ้นแต่อยู่กับโตนางยุดอกค่ะ มันก็ขึ้นอยู่นำโตของอ่าสามีของเราพร้อมว่า เขาสิดีนำเราส่ำใด ไว้ใจเราส่ำใด เฮ็ดให้เรารักเราส่ำใดเนาะค่ะเนาะ เริ่มตั้งแต่อาหารการกินเลยเนาะค่ะเนาะ เราสิเว้ากันไว้ก่อนว่าเรื่องอาหารการกินของฉันนี่ อ่า อย่ามาห้าม อย่ามาบังคับว่าบ่ให้กินนั่นบ่ให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้แหมจ้า เพราะว่านางยุก็อ่าได้ยินอ่าคนที่นางยุเคยรู้จักมาล่ะถูกสามีบังคับอาหารการกินเฮ็ดหยังก็บ่ได้สะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ นางยุสิเฮ็ดหยังกินหยังก็บ่มีปัญหา แล้วบัดนี้สิถามว่าเรื่องใช้จ่ายในบ้าน การเงิน เก็บเงินกันแบบใด เว้ากันแบบใด นางยุมีการมีงานเฮ็ดเองเย็บผ้านี่นางยุสิมีรายได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่านางยุเฮ็ดงานนางยุก็มีรายได้เป็นของเจ้าของ ก็คุยกันไว้เนาะค่ะเนาะ นางยุสิแยกบัญชี อ่า เงินนางยุหางานนางยุสิแยกบัญชีเป็นชื่อของนางยุเลย อืม สิแยกบัญชีเป็นชื่อของนางยุ แล้วบัญชีของเรานี่เราก็สิมีบัญชีร่วมกันต่างหาก เราก็คุยกันไว้เนาะจ้ะเนาะ คุยกันไว้เรื่องเงินเรื่องทองคือกัน เพราะว่าอั่นเรื่องเงินเรื่องทองนี่ก็สำคัญเนาะค่ะเนาะ นางยุก็เคยอั่นมีหมู่เพิ่นก็เฮ็ดงานคือกันนั่นล่ะ แต่กี้สามีเพิ่นก็เลี้ยงเมียได้ทุกสิ่งทุกอย่าง พอเมียไปเฮ็ดงานแล้ว อ่า สามีน่ะเป็นผู้เก็บเงินของเมีย เมียสิใช้สิจ่ายอิหยังจั่งใดก็ขอสามีคือเก่า สิเอาส่งไปทางบ้านให้พ่อให้แม่ต้องขอเนาะค่ะเนาะ อั่น คันสิส่งไปโดยภาระบ่ถามบ่เว้าหรือ หรือมีแต่ส่งไปทางบ้านจั่งซี้เพิ่นก็สามีฝรั่งเพิ่นก็ตำหนิเนาะค่ะว่าอั่นมีแต่ส่งไปบ้านมีแต่ส่งไปบ้านจั่งซี้แหมค่ะ นางยุก็เลยบ่บ่อยากให้มีปัญหาตรงจุดนั้น ก่อนนางยุสิอั่นอ่าเริ่มเฮ็ดงานมีรายได้เข้านี่นางยุสิเว้าไปเลยว่าเงินส่วนนี้ของฉันที่ฉันหางานเฮ็ดนี่ได้เงินนี่ ฉันสิเก็บแยกบัญชีต่างหากเด้อ เงินส่วนนี้นี่ ฉันจะเอาไว้ ที่แบบว่าเฮาขาดเหลืออีหยังมีความจำเป็นอีหยังคือเงินส่วนนี้สิเป็นเงินเก็บเนาะค่ะเนาะสิแยกบัญชีเป็นชื่อของนางยุต่างหากเพราะว่าเวลาเฮาสิอ่ามีความจำเป็นอยากใช้อีหยังเฮาบ่ต้องว่าต้องรอให้สามีไปเซ็นอันนั้นอันนี้เนาะค่ะนั่นล่ะแยกไว้เลยเงินบัญชีรวมก็ต่างหากแยกก็ต่างหากค่ะเพื่อความสบายใจของเฮาพร้อมเฮาสิอ่าอยากซื้อหยังช็อปอีหยังจั่งซี้ก็ก็บ่ต้องมาห้ามเฮาจั่งซี้แหมจ้ะนี่ล่ะจั่งซี้ล่ะอืมที่นางอยู่เฮ็ดแล้วเรื่องแล้วเรื่องอ่าว่าเพิ่นวางแผนแบบใดไว้ให้นางอยู่เพราะว่าเพิ่นก็คิดไว้เสมอว่าเพิ่นก็เจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้วนางอยู่ก็ยังน้อยยังหนุ่มกว่าเพิ่นตั้งหลายปีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็วางแผนไว้ให้นางอยู่ก็เว้าง่ายๆฝรั่งเพิ่นสิวางแผนอ่าพินัยกรรมอิหยังแม่นเพิ่นสิบ่รวยบ่มีแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อความสำบายใจของเมียเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็สิเฮ็ดพินัยกรรมไว้ว่าทรัพย์สินสมบัติอิหยังของเพิ่นทุกสิ่งทุกอย่างก็คือคือต้องตกเป็นของเมียลูกเต้าอิหยังสิบ่มีสิทธิ์หยังเลยเพิ่นก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยหมดจ้าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่นำสามีเฮาพร้อมจ้าบ่แม่นว่าเฮาอยากเฮ็ดอยากได้อิหยังก็สิได้ตามใจมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกค่ะมันก็ต้องขึ้นอยู่นำสามีของเฮานำว่าเขาสิเฮ็ดให้เฮาได้ส่ำใดเขาสิวางแผนบ่อยากให้เฮาลำบากเนาะค่ะเนาะคันบ่มีเพิ่นอยู่จั่งซี้เพิ่นสิวางแผนไว้ให้เฮาคือแม่นเพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็เฮาก็สิบ่ได้ลำบากบ่ได้มาว่าเออต้องเป็นหนี้เป็นสินอิหยังบ่มีเงินค่าอันนั้นอันนี้เนาะค่ะเนาะอืมนางอยู่ก็เลยถือว่านางอยู่เป็นอันผู้หญิงที่โชคดีผู้หนึ่งแม่นสิได้อันสามีฝรั่งขี้นกฝรั่งบ่รวยแต่ว่าเพิ่นก็วางแผนไว้ให้เฮาทุกอย่างเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะอืมจังว่าช่วงนี้เฮามีแรงมีกำลังเฮ็ดอยู่เฮาก็ฟ้าวหาไว้ฟ้าวหาไว้เวลาอั่นสามีบ่อยู่นำเฮาหรือเวลาเฮาเฒ่าแก่มาล่ะเฮาก็สิได้มีเงินตรงจุดนั้นมาสำรองชีวิตของเฮาไว้เนาะค่ะเนาะนั่นล่ะจ้าชีวิตของนางอยู่นางอยู่ก็สิวางแผนไว้จั่งซี้ล่ะเพราะว่าชีวิตคนเฮาแต่ละคนมันก็บ่คือกันมันก็บ่มีชีวิตผู้ใดสิจะราบรื่นหรือมีความสุขร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกจ้ามันก็มีทุกข์มีสุขปนกันนั่นล่ะอืม คันผู้ใดอั่นชีวิตผู้ใดเคยล้มเคยหยังมาแล้วก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆจ้า ก่อนนางยุสิได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้ นางยุก็มีชีวิตที่ล้มเหลว เสียใจมาก็หลาย ก็เดี๋ยวมื้อใดนางยุสิมาเว้าชีวิตอ่าตั้งแต่อยู่นำอั่นสามีไทยให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนี่ล่ะเขาว่า ชีวิตคู่เนาะจ้ะเนาะคันบ่เข้าใจกันก็อยู่นำกันลำบาก มันอยู่นำกันก็อยู่นำกันบ่ได้โดนก็เลิกลากันไป คันตัดสินใจสิอั่นตกลงปลงใจอยู่นำผู้ใดแล้วนี่ก็พยายามอย่าเอาสามีเจ้าของน่ะไปเปรียบเทียบนำสามีผู้อื่น หรือเอาสามีผู้อื่นมาเปรียบเทียบนำสามีเจ้าของ ตัวเราคือกันจ้า อย่าเอาเจ้าของไปเปรียบเทียบนำผู้อื่นอย่าเอาผู้อื่นมาเปรียบเทียบนำเจ้าของ ฮักเจ้าของให้หลายๆก็พอเฮ็ดเพื่อเจ้าของให้หลายๆ แซ่บคัก <laughs> ทั้งกินทั้งเว้า <laughs> นั่นแหละจ้า ชีวิตผู้ใดเดี๋ยวนี้คันมีอุปสรรคหรือเสียใจอิหยังก็อ่านางยุก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อให้สู้ๆอืมอือหือเจ็ดแก้วแล้วจ้าพอแล้วเดี๋ยวคำนี้ไปแล้วอืมอะไรจ้ามื้อนี้มาทักทายพี่น้องกับส้มบักม่วงอ่ะเนาะค่ะเนาะกะซั่นมื้อนี้คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ